สวัสดีค่ะมากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเส้นเล็กลูกชิ้นหมูนี่นะคะ นี่นะคะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะเราใส่มีถั่วโรยนะ เส้นเล็กค่ะนี่ค่ะ หมูด้วย นี่นะคะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเส้นเล็ก มาทานกันได้เลยจ้า เส้นเล็กใหญ่ๆมีลูกชิ้นหมู นี่นะคะ อร่อย เราใส่ถั่วโรยนะคะถั่วป่น ต้มยำ อร่อยดีค่ะ ใช้เครื่องปรุงรสทำ เป็นก๋วยเตี๋ยว อร่อยอร่อยมาทานได้เลยค่ะ นี่นะคะ ยังไม่พูดไม่จาเลย เส้นเขานุ่มนะคะซื้อเส้นเอาไว้นะคะ แล้วก็มีเครื่องปรุงรส เป็นแบบก๋วยเตี๋ยวนะคะใส่ไปแล้วก็มีลูกชิ้นแช่เอาไว้ก็มาทำ เป็นแล้วก็โรยด้วยถั่ว บีบน้ำมะนาว เป็นเส้นเล็กค่ะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเส้นเล็กนะคะ บีบน้ำมะนาวให้มีรสเปรี้ยว ก็กลายเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำเส้นเล็ก ไม่ต้องไปใส่น้ำปลาเลยเพราะว่าเขามี ความเค็มอยู่แล้วนะถ้าใส่แล้วมันก็จะเค็มมาก แซ่บแซ่บ นี่ค่ะมากินกันนะคะนี่ค่ะอร่อย ลูกชิ้นเนี่ยอร่อยมาก ซื้อเก็บไว้แพ็คในตู้เย็นเลยค่ะเวลาเราอยากกินเราก็มาทำไม่ต้องออกข้างนอกไปซื้อก๋วยเตี๋ยว เวลาดึกๆนะคะ ตอบคอมเมนต์น่ะอยากกิน เหมือนในที่เราดู ที่ทำคลิปกันน่ะ อร่อยมากๆเผ็ดแล้ว นี่แหละค่ะอิ่ม ลงตัวแล้ว จะหมดแล้ว มากินกันได้เลยค่ะ เส้นเล็กต้มยำหมูค่ะ รสเข้มข้นเผ็ด ค่ะ ก็หมดแล้วนะคะเหลือแค่นี้ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ เป็นคลิปชวนกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำ เส้นเล็ก ลูกชิ้นหมูนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะจงมีความสุข เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงนะคะ ขอให้ ครอบครัวนะคะ มีความสุขแคล้วคลาดพยันตรายไปด้วยนะคะบุญรักษา พระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า